อันนี้สงสัยเป็นต้นกระชายแน่เลยอะ ไม่ได้เดินมาดูนานแล้วเอาไอ้นี่มันมาครอบไว้ แล้วดูดิ มันโตทะลุ อ่ะไม่เห็น อันนี้ มันโตทะลุไอ้นี่แล้วอะ โอ้ยไม่อยากให้ใบมันบอบช้ำเลยอะ แต่มันก็ทนเลย <laughs> ให้หลุดมาทั้งยวงเลยทุกคน เอ้ย กะว่าจะถอนเอาไอ้นี่ออกนะ เอ้ย แล้วจับมือเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวฝังใหม่ เดี๋ยวขออนุญาต ฝังมันกลับคืนไปก่อน ฝังมันกลับเข้าไปแล้วเนาะ หวังว่ามันคงจะรอดแหละ จำไม่ได้ด้วยว่าเอามาฝังไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลืม ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ฝังแล้วฝังเลย นี่เปลือกหอย กระชายแหละ มะเขือเราว่าจะแต่งกิ่งก็ไม่ได้แต่งสักที เน่า ดูสิน่ะ เหลืองเต็มต้นเลย ออกใหม่ก็อีกหลายลูกอยู่ โหระพา เป็นครั้งแรกที่ปักชำโหระพาแล้วมันรอดนะ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก <laughs> ในชีวิต ครั้งหนึ่งเราก็ปลูกโหระพาแล้วรอดตาย โอ้ย งามมากเลยนะ ใบใหญ่ใหญ่ดูสิ แต่หญ้าก็ เนี่ย หญ้ามันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย มันเป็นเถาๆอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอด เบื่อมากเลยหญ้าแบบเนี้ยไม่ชอบเลย มันถอนยาก มันกำจัดยากนะ งามดีดี หญ้านะที่งามอะ อย่างอื่นแทบไม่รอด หัวปีว่าจะมาตัดไปกินนี่ไม่ได้ตัดกินเลยจนแล้วจนรอดจนจะมันจะไอ้นี่แล้วอ่ะเขาเรียกอะไรนะ กาบมันอะร่วงจากหัวใหญ่ๆเหลือหัวน้อยหนึ่ง ต้นนี้ก็โค่นละ พายุเข้าลมเข้าตั้งแต่ตอนนั้นแหละ นี่มันมีนี่ด้วยนะ มันออกเครือละ แล้วมันก็ตายละ เรียบร้อย มองเท่ง ช่างมัน เอาไว้ก็ไม่ได้กิน ไม่ได้มาดูต้นมะละกอต้นนี้นานแล้วดูดิลูกจากต้นน้อยๆเท่าหัวแม่มือตอนนี้มัน ขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้ยดูสิ แล้วก็ยังจะออกอีกเยอะด้วย แต่ดูแล้ว ต้น ทุกคนว่ามันจะล้มไหมดูสิ งอเลย ต้องหาไม้มาค้ำมันเนาะ เนี่ยล้มแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำ ต้องให้ ขอแรง คุณผู้ชายทั้งหลายแหล่มาช่วย ดูสิเนี่ยไอ้ต้นกระถินนะมันขึ้นโอ้ยหงุดหงิดนี่ เขาเรียกอะไรนะมะเขือขื่นขึ้นเป็นดงเลยอะ่ะ เอาต้นมาปลูกอยู่ 4-5 ต้น ถามว่ากินไหมไม่กิน กินไม่เป็น แล้วเอามาปลูกทำไมตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นมะเขือขื่นเราคิดว่ามัน ไม่มะเขือเปราะก็ต้องเป็นมะเขือพวง ดูไม่เป็นไง จนมันออกลูกให้อ๋อมะเขือขื่น เรียบร้อย อันนี้ต้นพริกนะ แล้วดูความรกของมัน จริงๆวันนี้บรรยากาศดีนะ น่าเข้ามาทำความสะอาดมากเลยแล้วดินก็แบบพอชื้นๆอ่ะถอน ง่ายอ่ะ แต่ว่า ไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยวจะเดินทางอีกแล้ว จะเข้ากรุงเทพ ข้างในนู่นกล้วยไข่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ว้าบนี่ เป็นไงคะกล้วยไข่ คืออะไรอ่ะ ปลีมันอ่ะไม่ได้ไปตัดออก จบเลยไม่ได้ตัดปลีทิ้งกล้วยไม่สมบูรณ์เนาะเพราะเขาบอกว่ามันต้องตัดอ่ะ แต่เราไม่ได้เข้าไงมันเข้าไม่รอดมันรกมาก เราไม่ได้มานาน ถามว่าอยู่ไกลเหรอ ไม่ไกลหรอกนี่ไงบ้าน <laughs> บ้าน เดิน3 ก้าวก็ถึงแล้วป่ากล้วยอะแต่เราไม่ได้เดินเข้ามาไงเพราะว่า ก่อนหน้านี้ฝนตกชุก แล้วก็ก่อนที่ฝนจะตกชุกก็แดดแรงนั่นข้ออ้างอ้างไปทั่ว ฝนตก ก็อ้าง แดดแรงก็อ้างเนี่ยดูความรกของมันสิ เมื่อก่อนมันไม่ได้รกขนาดนี้นะแต่พอมันรกแล้วมันรกใหญ่เลย <laughs> มีต้นมะเขือพวงด้วยนะ มะเขือพวงในตำนาน ถามว่าทำไมถึงเรียกว่ามะเขือพวงในตำนาน เราซื้อต้นมันเป็นต้นแรกที่เราซื้อมาปลูก เชื่อไหม ต้นละเท่าไหร่ทุกคนให้ถ่าย แล้วจะตกใจอยู่เมืองไทย ซื้อมะเขือพวงมะเขือพวง <laughs> ซื้อมะเขือพวงขนาดนี้เลยเหรอ ซื้อมาต้นละ150 บาททุกคน แต่มันก็มาแผ่ออกลูกออกหลานให้เยอะเลยนะ นี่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  เห็นไหม เนี่ยพอมันไอ้นี่เนาะพอมันแก่มันร่วงมันก็มาขึ้นเป็น ต้นเล็กต้นน้อยให้ว่าเดี๋ยวจะขนจะงัดเอาไปปลูกที่แกงแต่เดี๋ยวต้องทำความสะอาด ส่วนนี้ก่อนแต่ว่าเครื่องตัดหญ้าก็พังละ ไอ้เครื่องไฟฟ้าคงเอาไม่อยู่อะหญ้าขนาดนี้เนาะ ไม่ไหวอะ เดี๋ยวต้องไป ดูไอ้เครื่องไอ้น้ำมัน ไปให้ร้านเขาดูว่าซ่อมได้ไหมถ้าซ่อมไม่ได้ต้องซื้อใหม่ อีกแล้ว ทุกคน เราเจอของดีของเพื่อนบ้าน แอบส่องอีกแล้ว นี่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  ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นไหมเดี๋ยวชี้ให้ดูนี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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  ทุกคน มะม่วง <laughs> มะม่วงเพื่อนบ้าน มันล้นกำแพงมาทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้ซูมเอานะ ต้นมัน อยู่ฝั่งนู้นแต่ลูกมันอะ ทรยศเจ้าของ <laughs> ทุกคนเห็นกำแพงไหม เห็นไหม นี่ไงมันข้ามกำแพงมา เห็นไหมสีขาวๆนั่นน่ะคือกำแพงอันนี้คือกำแพง แล้วมะม่วงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ไหนไม่รู้จำไม่ได้อ่ะชี้ไม่ถูกละ นี่ไง มันข้ามมาฝั่งเราเราเก็บได้ใช่ไหม เราเก็บได้ใช่ไหมทุกคน เขาจะไม่แจ้งตำรวจจับเราใช่ไหม <laughs> นิสัยชั่วร้าย ไม่เอาหรอก <laughs> เดี๋ยวกำลังเอื้อมมือจะไปเก็บเจ้าของชะโงกหน้ามาจ๊ะพอดีเลย กล้วยหอมกล้วยหอมไหนอะนี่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  นี่นี่นี่ ดูสิเขาก็พยายามจะกำเนิดเกิดลูกให้เรากินนะแต่ว่า <laughs> เราไม่ยอมดูแลเขา ดูสิดูความรกของมันน่ะ คือถ้าจะเข้ามาทำความสะอาดนี่ต้องใช้เวลากี่วันนะ แล้วแดดร้อนๆเราก็ไม่ค่อยสู้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวต้องทำละปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้อะ ตาย รกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ บ้านก็อยู่แค่นี้แหละ <laughs> อันนี้ก็มะเขือพวงอีกนะ ถัดจากต้นมะเขือพวงไปก็มีมะละกอนะ ดกมาก มีอยู่2ต้น แล้วมันล้มไปต้นนึงเหลืออีกต้นนึง แต่ตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่ค่อยได้กินหรอก แต่อีตอนไม่มี ตอนที่ยังไม่มีต้นนะ อุ้ยไปซื้อกินทุกวันเลย ซื้อนะ ไปตลาดซื้อมาทุกวันเลย แต่พอมีต้นเองมีลูกเอง ไม่เคยกินอีกเลย นี่แหละ มนุษย์ นี่วันนั้นให้ลูกน้องตัด ไม่ได้ตัดเองนะ ให้ลูกน้องตัดใช้เครื่องตัดหญ้า ไอ้เครื่องน้ำมันอะ เขาตัดให้ถึงได้เตียน เสร็จแล้วเครื่องพังไปก่อน พอปล่อยให้หญ้ามันขึ้นสูงอ่ะ ไอ้เครื่องไฟฟ้ามันเอาไม่อยู่ มันต้องใช้น้ำมัน เนี่ยแล้วดูในป่านี่สิ กล้วยมันก็ต้องตัดต้นออกอะ แต่ว่า โอ๊ย ตัดไม่ไหวอะ ตัดไม่ไหวจริงๆทุกคน ต้นมะกรูดกับมะนาว มะนาวนี่อยากตอนกิ่งเอาไปปลูกไว้บ้านนู้นจังเลย แต่ตอนไม่เป็นนะ ไม่รู้โตมายังไงทำอะไรไม่เป็นเลย <laughs> เดินเข้าไปแป๊บเดียวยังเหงื่อท่วมหัวเลย หัวเปียกหมดแล้วเนี่ย ถึงว่าเนาะคนเรามันถนัดไม่เหมือนกัน เราโตมาในป่าก็จริงอะ แต่ว่าเราไม่ได้โตมาแบบทำการเกษตร เราโตมาแบบ อยู่กับป่ามัน มีแต่ป่ามัน ปลูกมันเป็นนะ เก่งด้วย นี่ อยู่แต่กับป่ามันแหละ ก็คือทำไร่ทำสวนมันเป็นหลัก แต่พอเริ่มโตหน่อยก็เข้าเมือง <laughs> มาโตอยู่ในเมือง ก็เลยทำไม่มีความรู้ด้านการเกษตรเลย ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเป็นยังไง เอาจริงนะ ถึงขนาดนั้นเลยนะ ต้องมานั่งหาความรู้เพิ่มเติมว่าปุ๋ยหมักคืออะไร ปุ๋ยคอกคืออะไร เรารู้จักแต่ขี้วัวขี้ควายอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาเรียกให้มันสุภาพหน่อยก็ ปุ๋ยคอกใช่ไหม <laughs> สมเพชตัวเอง เสียงดังอ่ะ ช่างเขาทำงานกันอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันหาที่ทำคลิปไม่ได้เลย เพราะช่างเขาจะทำงานกันเสียงดัง งองแงงงองแงงงองแงง เสียงเจีย เสียงตัด เสียงนู่นนี่นั่น เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ